เฮ้กลับมาหลังจากไปกินกันเผ็ดนะคะ <laughs> แล้วก็มาต่อของหวานนะ
เราก็มา
ซึ่งเดินมาไม่กี่ร้อยเมตร
เออ
<laughs> เราก็จะถึงที่นี่นะคะ Memorize Brownie ซึ่ง
อุ้ย
ก็คือจุดเด่นก็คือ Brownie นั่นแหละ
เขาจะเน้น โอ้ยแสบตา ไปเลยไหม
เออ ก้อนนี้มันเซตอะไรนะร้อยสามเก้า
บราวนี่ช็อต
เป็นบราวนี่ช็อตสิบช็อต หน้าตาน้องจะเป็นอย่างนี้
อันนี้คือกระดกเลยเหรอ
เป็นช็อตๆอย่างนี้ แต่เขาว่ามันมีช้อนให้นะที่รัก
หรือว่ากระดกได้ใช่เลย
ถ้ากระดกออกมามันไม่น่ารอด
เจ้า
เขามีช้อนจุ๊บ ร้อยสามเก้าได้สิบชิ้นสิบคำเลยอะถ้าพูดถึง <laughs> แต่นมมันเหมือนเป็น heavy อะ ใช่ไหม
ก็ไม่ถึงกับ heavy มั้งน่าจะผสม
แต่ก็ไม่ใช่นมจืดแบบ ธรรมดาเนาะ
อืม อร่อย
อืม อืม มันนัวมาก
เหมือนบราวนี่เขาจะเข้มข้น
เปียก
เหนียว เปียก ไม่ใช่แบบกรอบเออแน่น
แน่นเลยอ่ะอืมแน่นเลยอ่ะ แล้วก็กินกับนมก็คือได้อ่ะ
อืม
เหมือนมันช็อกโกแลตที่แบบ ที่อยู่แบบในก้นของ
จริงๆเลยกินกับนมเลยดีกว่าเนาะเพราะว่า
นมอ่ะ อืม กินเดี่ยวน่าจะไม่ไหว
ถ้ากินเปล่าๆอาจจะเข้มเข้มไป
ใช่
แต่ก็ถ้าสำหรับใครมาก็มันมีที่จอดรถเนาะแถวนี้อารมณ์ feeling เหมือนอารีเข้าไป
<laughs> มันจะมีที่จอดรถแบบว่า
เหมือนแบบ เสียเงินเสียเงิน
ห้าสิบบาทอะไรเงี้ยแบบตลอดวัน
หรือชั่วโมงยี่สิบหรืออะไร
อืม ก็คือลอง search หาเอาใน Google น่าจะมี เราค่อยเดินมาก็ได้ อันนี้มันเป็นเหมือนซอยข้างๆคอมมูเลยสักอย่าง
อืมอร่อย
กินกันให้น้ำตาลขึ้น
ดี
ก็เหมือนเขาจะมีหลายเมนูอะที่เป็นบราวนี่
เหมือนเขาเน้นบราวนี่อ่ะ
แต่ตัวชูน่าจะเป็นบราวนี่
อืม มันจะหอม
หรอ
แต่หวานปกตินี่หวานมากเลยนะ
หรอ อืม ชอบนมอะ
อืม
นมเขามันไม่ใช่นมหวานด้วย
ไม่เป็นพวกเหมือนแนวแนวพวกนมพ่อมันเนยอะไรอย่างงี้มากกว่าป่ะที่มันจะมันๆหน่อยเนาะที่มันเป็น
อืม แต่มันจะมันแปลกๆอ่ะ เออ อธิบายไม่ถูกอ่ะ
อืม
แต่นมเขาอร่อยอ่ะ
ดี เยี่ยม great
ก้อนนี้ร้อยสามเก้าเนาะแล้วนี้ร้อยสามห้า
เออ
แล้วมันก็จะมีเฟเป้
อันนี้ อันนี้คุ้มกว่า
นี่คุ้มมากเลย มาสอง
แต่พอเทียบแล้วรู้สึกว่าน้ำมันจะแพง
จริงๆ ถ้าคนที่ไม่กินอะไรเลยมา แล้วก็มาสั่งอันนี้ก็นั่งกินอยู่คนเดียว <laughs> ก็ได้เหมือนกัน
เออ โหแต่ถ้าราดช็อกโกแลตนี่เข้มตายเลยมั้งเพิ่มอีกยี่สิบบาทป่ะมันจะมีแบบเป็นราดช็อกโกแลต
เออใช่ อืม แต่ก็คือเข้มเข้มทุกอย่างเข้ม
แต่ดูทรงแล้วสองคนไม่น่าไหวอะ
ไม่เพราะเราไปกินมาแล้ว เราต้องเผื่อท้องไว้วันถัดไป ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปต่ออะไร <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้
แค่เนี้ยเนาะ
แค่นี้แหละ <laughs> เพราะเราจะไปกินกันแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย